สวัสดีค่ะ แบมจากเพจสอนชงกาแฟสร้างรายได้บายชนทิชานะคะ วันนี้แบมจะมาสอนสูตรชงเมนูบ๊วยแดงโซดาขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง เฮลบูบอยสีแดงค่ะ สอง โซดาค่ะ และ สาม บ๊วยดองค่ะ วิธีการชงนะคะ แบมจะใส่บ๊วยลูกเล็กนะคะ ขนาดนี้ไปที่ สอง ลูกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำบ๊วย หนึ่ง ช้อนชานะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ช้อนกดไปที่เม็ดบ๊วยนะคะ บดให้เขาละเอียดเลยค่ะ ความละเอียดของเขานะคะ ให้เขาละเอียดหยาบพอนะคะ เมื่อบดละเอียดแล้วนะคะ ใครจะเอาเม็ดออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ แบมจะใส่เฮลบูบอยนะคะ ไปที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราจะชงให้เขาเข้ากันเลยนะคะ เมื่อเขาเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ แบมจะเทใส่แก้วเลยค่ะ จากนั้นตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ เมื่อตักน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะคะ แบมจะเทโซดาลงไปนะคะ โซดาจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ สำหรับใครนะคะที่ใช้ฝาโดมนะคะ อยากให้น้ำโซดาของเราเต็มแก้วนะคะ เราสามารถเติมโซดาลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ รสชาติของเขานะคะจะออกเค็มๆ แล้วก็หอมน้ำเฮลบูบอยนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปชงดูนะคะ รับรองว่าเข้มข้นอร่อยแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่สนใจอยากเปิดร้านกาแฟนะคะ สามารถทักเพจแบมได้เลยนะคะ ตอนนี้แบมมีโปรโมชั่นให้พิเศษเลยค่ะ สำหรับวันนี้แบมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ